ช่วงนี้ครับแสบคูณ2 Special ขอนำเสนอละครสุดยอดแห่งปีครับ เรื่องแรก
ปริศนา
แสบ Special เสนอ ละครขำประจำปี สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวดัชมิล UHT พลังสำหรับวัยที่มีพลัง
เขาชื่อว่าปริศนา
แนะนำรู้จักเหรอ
นี่ใช่ไหมครับที่ชื่อว่าชายพจน์ ใช่ไหมคะ
ยินดีรู้จักครับ เขาเคยต่อยมวยมาก่อนเปล่า
ทำไมอ่ะ
ด้านมากเลยตรงเนี้ย ก็ผมอยากจะให้คุณปริศนานี่นะครับได้อบรมบ่มนิสัยหลานสาวหน่อยครับ
รัตนาวดี บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเวลาวิ่งวิ่งช้าๆได้รีบวิ่งรีบ
รัตนาวดีนี่ในคฤหาสน์ไม่ใช่สนามหญ้าแล้วเธอเห็นไหมเนี่ย หมาเหมือนั่งอยู่เห็นไหมเนี่ย
คน
ใครนั่งอยู่เนี่ยเธอไหว้หรือยังเธอมีมารยาทไหมโอ้โหกูถีบ
ปล่อยเป็นหน้าที่ของดิฉันเองดีกว่าครับ
อย่ามาเข้าไปบ้านฉันเลยฉันไม่มีหวังดีฉันไม่อยากจะไปด้วยนะฉันไม่อยากจะ
พูดกัน
ไม่ต้องพูดพูดกับเธอทำไม
พี่เนี่ยอยากจะถามว่าหนู
อะไรหนูอะไรฉันไม่มีทางดิฉันอยู่ฉันตัวคนเองฉันอยู่กับลุงกอบช่วยฉันด้วยเยอะเลยไม่ต้องเป็นตัวเย็นๆทำไมเนี่ย
พี่นี่ไม่ใช่คนใจ
ไม่ต้องไปใจหมายในฉันฉันไม่ต้องการ
ฟังก่อน
ฉันพูดทำไมเนี่ยฉันจะไม่ต้องการ
รัตนาวดี
ทำไมเหรอคะฉันไม่ต้องการ
รัตนา รัตนามึงจะหยุดไว้ มึงจะหยุดไว้ ฮะ มึงอยากตายคามือกูเหรอ ฮะ ไอ้นี่ ไม่เห็นลงศพมึงไม่ล้างน้ำตา อย่ามึงอย่า อย่าเข้ามานะ
เมื่อกี้
อย่าผู้ใหญ่ยืนอยู่เราจะทำยังไง
คาน
คานลองคานสิ
อธิบายให้หน่อย
ผู้ใหญ่ยืนอยู่ปั๊บเราต้องรู้จักก้มรู้จักคานนะคานคาน พอกูถอยมา
โอ้ ตอนถอยเร็วมากเลย
หนูอยากเล่นกีตาร์ครับ
เปียโน ลองกดดูสิคะ ไม่ได้เล่นให้เป็นเพลงสิคะเล่นให้เป็นเพลงสิคะ
ถึงแม้คุณหลวงจะมีเมียถึง3 คน
ครับ
สารีเป็นคนที่สองคนแรกหญิงเยือนให้ตายเถอะคุณนะ คุณหลวงครับคุณหลวง ไอ้ไปมีเมียอีกคนหนึ่ง
เหรอ
ถ้าได้สมบัติผู้ดีมาเป็นเมียที่ฉันไม่ว่าหรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฟ้าจะผ่า ไปได้เมียเป็นนางทาส
หลบสิหลบสิ มันมาแล้วมาแล้ว คุณสาลี่ คุณสาลี่ แน่ใจหรือว่านี่เย็น ฉันว่าอียิปต์มากกว่าเปล่าอียิปต์ปอบหยิบอ่ะ
แดงมาแล้ว เฮ้ย มันรักเด็กนี่มันรักเด็ก
แดง
มันเอาไปไหนอะ
โอ้ เดี๋ยวต้องมีกัดคอ พี่มาก นาค เอาไอ้มากเอ้ย วัวกลับวัดก่อนแล้ว
คุณเนี่ยสลี
คุณหลวงขา อีเย็นค่ะอีเย็น มันทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณหลวงเด็กตัวน้อยๆนะมันแอบขึ้นมาคุย ต้องจัดการนะครับคุณหลวงขาต้องจัดการนะครับเอาให้มันตาย
อีเย็น
ตีหน้าเศร้าเห็นไหม
ข้าเคยสั่งเองแล้วไม่ใช่หรือ ว่าไม่ให้ขึ้นมาบนเรือน
มึงมีหัวใจหรือเปล่าเนี่ย
ลิขิตกับเขาก็เล่นอย่างนี้แหละ เคยดูไหมล่ะไม่มีเวลาที่ท่า
อ๋อดูเอาตาม character ของลิขิตเลย
ลิขิตเลย ไอ้ชม
ขอรับ
เอาอีเย็นไปบอย
ก็ได้กูจะเปิดฐานะของกูให้มึงรู้
เตรียมมาเลยอ่ะ
โดนลง
ไม่รู้หรอกพวกกูนี่เป็นใคร จะหาไม่
แต่งตัวอย่างนี้เข้าท่าดีเหมือนกันนะ
พูดมากแล้ว
ครูมิน
ครูมิน
สอนอยู่ชั้น 5
มินบุรีอันนั้นออกทางครูฮะไม่ใช่ครูฮะ
ขอทุกคนต้อนรับกับลูกศิษย์เอกของข้าอโรคา
ไม่มียาตัวไหน รักษาอดีตฝังใจ ทดแทนที่ขาดหายไป ได้เหมือนหัวใจ ที่รักเธอ นานเท่านาน
อโรคา เนี่ย เหมือนนะ
พี่เบิร์ด
ยิ้มสิ
พี่เบิร์ดครับรอบนี้เขาบอกว่าพี่หน้าเหี่ยวมากเลย
เล่นตรง10 รอบ เบิร์ดเหนื่อยมาก
โอ้
อยากจะรู้ว่าพี่เสื้ออยู่ไหน อยากจะรู้ว่าทำไมตื่นสาย มีดอกไม้ที่เธอเคยชอบใจ ก็เห็นเคยบินมาเกาะมาทักทาย ก็เคยมาทุกวัน
โอเคเลย
เหนื่อยเหลือเกินเดินทางไกลมาตั้งหลายเมืองแล้วยังไม่เจอเลยสักที
ทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
ก็รอบนี้นิโคแสดงที่ไหนความจริงรอบนี้ต้องนัดต้องแสดง
ก็มารอบสุดท้ายแล้วนี่ไม่เล่นก็ไม่ได้เล่นแล้วล่ะ
เหนื่อยเหลือเกินเดินทางไกลมาตั้งหลายเมืองแล้วยังหาไม่เจอเลยสักที
ใครอ่ะ หาใคร
อุ๊ยท่านคือโรคาดีใจจริงจัง นี่
เอาไง
จะนิโคจะจริงหรือจะจัง
ก็รอบที่ได้เล่นจริงนี่
รอบที่จะเล่นจัง
อะไรก็ได้
อุ๊ยท่านคือโรคาดีใจจริง ดีใจจังที่ได้เจอ
เออก็ได้แล้วแม่
อะไรลูก
เมาอะไรอย่างนี้ล่ะ
ปนัดดาค่ะน้องพิดิษค่ะ แล้วคุณคือ
ผม น้อยฮะ
พี่น้อยอ่ะ
ฮะมีอะไรฮะ
คุณน้อยมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อผมยังไม่มีฮะแล้วคุณล่ะครับ
อะไรลูก
คุณนายมีมารยาทเหรอคุณนาย
รักกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งไปถ้าเธอไม่แคร์ รักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา
นั่งตัวนี้คงไม่เหมาะฮะเบิร์ดชอบนั่งชิงช้า
ทำไมอะฮะจะได้จริงจ้า
ว้าว ว้าว ว้าว
วันนี้อู๋ก็ดีใจที่มาในงานเปิด
ปากธรรมดาด้วยลูก
มาในงานเปิดเต้นรถ
ผมน้ำใจดารา รถไหนอ่ะ
ก็คงจะ
รถเลยเหรอ ฮะ ไหวไหมฮะ นั่ง ด้วยกันนะเพราะเดี๋ยว ผม ดูลักษณะแล้วเหมือนลิงบาบูนกัน
รู้สึกพี่เบิร์ตจะเมาเลยแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยว รู้สึกเดี๋ยวคอนเสิร์ตเรามันมากเลยเจ้าหลับแล้ว
เจ้าบ้าครับเจ้าบ้าดูคอนเสิร์ตไม่สนุกเหรอฮะ
ตัวสุดท้ายตัวอะไรลูก
คือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในปี 2543 นะครับของแสบคูณ 2 ปีใหม่นี้นะครับเรามีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแน่นอนครับรับรองมันกว่าเดิมแน่ๆ
ปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่เริ่มต้นกันใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ